สองนาทีแห่งความว้าว พร้อมแล้วไปกันเลยครับ ตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่ภูเก็ตนะครับ มาพักที่วิลล่าแห่งหนึ่งแล้วกันนะ โอเค แต่บอกเลยว่าสวยมากๆครับ โอ้โห ประตูอันนี้โคตรหนักเลย ไม่ใช่หนักธรรมดานะครับ แล้วก็ส่วนนี้คือวิวแรกที่คุณจะเห็นนะครับ ของวิลล่าแห่งนี้นะ มีอยู่สามชั้นด้วยกันนะครับ ตรงนี้มีลิฟต์ด้วยนะนะครับ เอาไว้เผื่อใครขี้เกียจเดินหรือว่าขนของก็ได้นะครับ โอเค มา นี่คือห้องนั่งเล่นนะครับ อยู่มุมไหนก็จะเห็นวิวทะเลนะครับ เดี๋ยวพาไปทีละจุดนะ เริ่มต้นจากลงบันไดไปเลยแล้วกันนะครับเจออะไรบ้างเอ่ยนี่คือห้องน้ำแขกกันเลยนะครับอุ้ยเป็นยังไงบ้างนี่คือทานข้าวครับห้องทานข้าวเมนนะครับ แล้วก็นี่คือในนี้มีครัวนะครับ ซึ่งมีเจ้าหน้าที่ประจำวิลล่าอยู่สองท่านด้วยกันตลอดเวลานะครับไปไหนต่อดีเดี๋ยวนะโอเคไปนี่ก่อนแล้วกัน ออกไปข้างนอก นี่คือที่นั่ง และนี่คือ Infinity Pool นะครับอ่ะก็เอาไว้ว่ายน้ำ มัน <laughs> จะบอกทำไมว่าก็ต้องว่ายน้ำอยู่แล้วสิใช่ไหมครับอ่ะโอเคทีนี้อ่ะนี่ก็เอาไว้ตากแดดนะครับ รับวิตามินดีอ่ะนี่คือวิวครับสวยไหมครับฝั่งตรงข้ามคือหาดป่าตองครับอ่าจุดนี้เป็นจุดที่แบบเช่นเราจะทานบาร์บีคิวทานดินเนอร์ข้างนอกก็ได้นะครับเราก็จะเห็นว่าตรงนั้นก็มีโต๊ะหนึ่งใช่ไหมจะนั่งนี่ก็ได้นะครับเล็กลงมาหน่อย จะเห็นว่ามีนี่ด้วยนะโต๊ะปิงปองและนั่นคือเครื่องทำบาร์บีคิวครับ โอเค ทีนี้เราไปข้างล่างกัน โอเคครับ ตอนนี้เราจะเดินลงข้างล่างแล้วนะโอเคปึ๊บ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 ชอบตรงที่ว่าเขามีงานศิลปะแบบนี้ตลอดเวลาเลยนะครับ นี่เป็นห้องนั่งเล่นที่สองครับ คือห้องนอนเนี่ยจะอยู่ชั้นนี่เรียกว่าชั้นอะไรวะชั้นชั้นสองแล้วกันนะชั้นสองนะครับ มีอยู่ห้าห้องนอนด้วยกันนะครับเผื่อใครไม่อยากขึ้นข้างบนใช่ขี้เกียจเดินก็มานั่งตรงนี้ได้นะครับ เพราะว่ามันมีมีทุกอย่างพร้อมมีทีวีนะครับมีนะส่วนใครที่เป็นสายดื่มนะก็ที่นี่มีทุกอย่างนี่ให้ดูเข้าไปได้ให้ดูนี่มีทุกอย่างนะครับ แล้วก็นี่คือวิวครับของห้องนั่งเล่นนะทีนี้เราจะไปกันที่ห้องนอนกันบ้างแต่ละห้องนอนนะครับปึ๊บนี่ห้องนอนนะครับปึ๊บนี่ก็เห็นไหมวิวนะครับห้องนี้มีช้างนะครับแล้วข้างหน้าเห็นว่าสามารถเนี่ยแบบนั่งกินกาแฟนั่งชิลนั่งสมาธิอะไรก็ได้นะครับ อันนี้ต่อกันนะก็จะเหมาะกับอาจจะเป็นครอบครัวนะครับเช่นเดียวกันทุกห้องเห็นวิวทะเลหมดนะครับทีนี้มาดูห้องอีกห้องหนึ่งบ้างห้องที่สามแล้วนะอันนี้ก็จะเห็นไหมครับเช่นกันเห็นวิวทะเลเช่นเดียวกันนะครับมีทุกอย่างโอเคทีนี้ห้องต่อไปเนี่ยเดินเยอะหน่อยนะครับ ต้องลงไปหนึ่งชั้นครับโอเคทีนี้นี่มีน้ำตกด้วยนะนะครับได้ยินเสียงที่มันก็แบบ relax ดีนะครับโอเคห้องนี้กันนี่มีซาวน่านะครับ แล้วก็มี steam ครับผมครับ ห้องนอนที่สี่ โอเค อันนี้ลงมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ ไปต่อนะครับ เหลือห้องสุดท้าย ห้องนอนพวกเราเองครับ นี่เลยครับปุ๊บเปิดไปจะอะไรบ้าง เปิดไปก็จะเจอความรกนั่นเองนะครับ <laughs> เพราะว่าอยู่มาสองสามวันแล้วนะครับ เกลื่อนกลาดไปหมดเลยนะ แต่ให้ดูวิวแทนแล้วกันนะ นี่คือวิวของ Master Bedroom นะครับ จะเห็นว่าเห็นทะเลเยอะมากนะ และข้างหน้าก็มีจากุซี่ด้วย สามารถนั่งแล้วก็ชมวิวนี้ได้ นะครับ หรือจะเล่นจากุซี่ก็ได้นะครับ ที่หมุนๆอยู่นี่คือยังไม่ได้เปิดนะครับ คือลมมันแรงมากมันหมุนมันเองนะครับ และที่ชอบมากเป็นพิเศษเลยนะครับ ก็คือ ต้นไม้เยอะครับ พร้อมกับวิว เรียกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาก็ว่าได้นะครับ นี่เลย อันนี้ไม่แน่ใจต้นอะไรนะครับเหมือนต้นคริสต์มาสเลย ใครทราบคอมเมนต์ข้างล่างได้นะครับ เป็นไงครับ ว้าวไหม ส่วนตัวผมว้าวผมชอบมากเลยครับนะ ต้องบอกว่าเมืองไทยนี่คือถ้าในแง่ของการท่องเที่ยวนะครับ ตัวโรงแรมเนี่ยคือสวยงามมากทั้งหมดเลยคือเราไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยนะ ทีนี้ถ้าเปรียบประเทศไทยนะครับ เหมือนกับเครื่องบินแล้วกัน แล้วมีสี่เครื่องยนต์นะครับ การท่องเที่ยวนั้นเป็นหนึ่งในสี่ครับ อีกสามอันอาจจะเป็นเกษตรกรรมนะครับ การส่งออกอิเล็กทรอนิกส์ และอื่นๆครับ แต่บอกเลยว่ามีแค่นี้ไม่พอเราต้องเพิ่มครับ เพราะว่าถ้าเราพึ่งแต่การท่องเที่ยวนะครับ แล้วมันเกิดโรคระบาดอีกสักครั้งหนึ่งอีกสักสิบปีข้างหน้านะ เราก็จะเดือดร้อนเหมือนเดิมครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเมืองไทยต้องช่วยกันหาเขาเรียกว่า New S Curve ครับ ก็คือ Engine ตัวใหม่หรือว่าเครื่องยนต์ตัวใหม่ครับ ที่จะขับเคลื่อนประเทศไทยหลาย ๆ ตัวด้วยครับ ยกตัวอย่างเช่นสิงคโปร์ครับ เมื่อ สี่สิบ ปีก่อนเนี่ยประเทศนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับ น้ำเนี่ยยังต้องซื้อเขาเลยนะ ทุกวันนี้เนี่ยสิงคโปร์เนี่ยกลายเป็นศูนย์กลางการค้านะครับ แล้วก็ศูนย์กลางการเงินครับ เกาหลีใต้ก็เช่นเดียวกันครับ ตอนเด็กๆเนี่ยเขาเรียกประเทศไทยนะครับว่าประเทศไทยกับเกาหลีใต้เนี่ยเป็นประเทศฝาแฝดครับ เพราะว่าทุกอย่างใกล้เคียงกันหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นขนาดประเทศขนาดประชากร ทุกวันนี้นึกถึงเกาหลีใต้นึกถึงอะไรครับ Samsung แอล จี นะครับ รถยังมีเองเลยชื่อว่าเคียนะครับ ภาพยนตร์เนี่ยดังทั่วโลกเลยถึงขั้นได้ออสการ์นะครับ ซีรีส์คนติดงอมแงม เพลงก็ไปไกลระดับโลกครับ แต่เมื่อประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีก่อนเนี่ยเขาเป็นฝาแฝดเรานะครับ ตอนนี้ดูฝาแฝดหน้าตาไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเลือกตั้งที่จะถึงนี้เนี่ยสำคัญมากนะครับ เพราะว่ารัฐบาลชุดหน้าเนี่ย จะเป็นกลุ่มคนที่กำหนดอนาคตประเทศไทยครับ เพราะฉะนั้นศึกษาให้ดีครับว่าพรรคไหนนโยบายเป็นยังไงนะครับ ศึกษาดีแล้วนะครับ จากนั้นก็เลือกครับ เลือกกลุ่มคน เลือกพรรคที่เขาเนี่ยมีอุดมการณ์เดียวกับคุณครับ ฟังถึงตรงนี้เนี่ยงงเลยใช่ไหมครับว่าตกลงว่าคลิปนี้เนี่ยมันเกี่ยวอะไรกันแน่วะ จะพาทัวร์วิลล่า จะพาดูวิว หรือจะพูดเรื่องการเมือง สุดท้ายขอฝากวิวธรรมชาติให้ทุกคนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ